เดี๋ยวนะ ตัวละครมันยังไม่เข้าแต่มีรูปร่าง skin ออกมาให้เราได้รับชมกันแล้วเหรอเนี่ย และสุดท้ายตัวเกม One Punch Man The Strongest Server ไทยก็ได้ทำการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะว่าเจ้าตัวเกลวินนินจาแห่งสายลมจะมาเป็นตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเดือนหน้านี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารับชมรายละเอียดตัวละครตัวนี้กันก่อนล่วงหน้า เพื่อให้เพื่อนๆนั้นได้ทำการตัดสินใจว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันควรมีไว้อยู่ในทีมหรือไม่ ยังไงก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้แบบเต็มๆก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้
Okay.
กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย ก็อย่างที่ทราบกันดีตั้งแต่ต้นคลิปชื่อคลิปและก็หน้าปกคลิปเลยนะครับ ว่าตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเดือนหน้า จะตกมาเป็นของทีมปีศาจเกลวินนินจาแห่งสายลม รายละเอียดสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ได้รับการยืนยันมาจากทีมงานของ One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ไทยอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าเจ้าตัวละครเกลวินนินจาแห่งสายลมเนี่ยจะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยในต้นเดือนมกราคม ซึ่งข้อความของเขาที่ได้โพสต์ไว้เนี่ยจะบอกไว้ว่าต่อรูปภาพอีอีทำไมต้องมีอีอีด้วยวะเนี่ย
Okay.
<laughs> ตัวละครที่ท่านรอคอยในที่สุดก็ปรากฏขึ้นแล้วนะฮะ SSR เกลวินรูปร่างไอ้หนุ่มผมยาวนะรอเพื่อนๆอยู่ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่
Wow.
27 เดือนธันวาคมตอนตี 4ถ้านับตามเวลานอกก็คือตี 5นั่นแหละจนถึงวันที่ 1 เดือนที่ 1 ปีหน้ารายละเอียดในกิจกรรมนี้เนี่ยถ้าหากเราต่อรูปภาพเสร็จเนี่ยเราเองก็จะได้รับรูปโปรไฟล์ของเจ้าตัวละครเกลวินไปเดินเล่นภายในเมืองฟรีๆจำนวน 3 วันแบบเหมือนเดิมนะส่วนถ้าต่อครบ 15 รูปภาพเนี่ยน่าจะได้เป็นเศษคอของตัวละครอะไรสักตัวหนึ่งนี่แหละภายในเกม 1 อันสำหรับใครที่อยากจะได้รูปร่างของเจ้าตัวเกลวินไปเดินเล่นเสริมดวงกันก่อนที่มันจะเข้าเซิร์ฟเนี่ยก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมต่อรูปภาพภายในพรุ่งนี้กันนะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูเนื้อหาหลักๆภายในคลิปวิดีโอนี้เลยดีกว่านั่นก็คือผมเองเนี่ยจะพาเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยมารับชมข้อมูลรายละเอียดต่างๆของเจ้าตัวละครเกลวินนินจาแห่งสายลมตัวนี้กันก่อนที่มันจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสมที่เราจะครอบครองมันหรือไม่แล้วก็ตัวละครตัวนี้มันจำเป็นที่ต้องมีในทีมหรือเปล่าเอาเป็นว่าเริ่มแรกเรามาดูกันที่สายกันก่อนเลยซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะจัดอยู่ในสายต่อสู้ทีมของเขาจะอยู่ในฝั่งของปีศาจพลังโจมตีพื้นฐานจัดไปเลย391หน่วยเลือด
Okay.
2,558 หน่วยและความเร็ว 95 หน่วยต่อมาจะเป็นในเรื่องของการโจมตีปกติซึ่งเจ้าตัวละครเกลวินเนี่ยจะทำการ combo ต่อเนื่อง2ครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดียวด้วย damage 160% และหลังจากนั้นจะมีโอกาส 100% ที่จะทำให้ฝั่งศัตรูนั้นติดกระดูกหักสีเหลืองทันที damage ของกระดูกหักสีเหลืองเนี่ยจะอยู่ที่ 155% ก็ถ้าให้เทียบกับ ulti ของปู่ซิลเวอร์แฟงเนี่ยเจ้าตัวเกลวิน damage กระดูกหักสีเหลืองมันจะแรงกว่านะเพราะว่าไอซิลเวอร์แฟงจะอยู่ที่140ส่วนไอเจ้าตัวกาโร่โจมตีธรรมดาจะอยู่ที่100ส่วน ulti ก็จะอยู่ที่ 30 เพราะฉะนั้นถ้าหากเจ้าตัวละครเกลวินเข้าเซิร์ฟไทยเมื่อไหร่ตัวละครตัวนี้จะมี damage กระดูกหักสีเหลืองที่แรงที่สุดภายในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับคุณผู้ชม ต่อมาก็มาดูกันที่ในเรื่องของ ultimate สำหรับสกิล ultimate ของเขาบอกเลยว่าดีและโกงมากๆ เพราะว่าสกิลนี้มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ลูกไฟ แต่ทุกครั้งที่มันใช้ ulti มันจะทำการลดค่าพลังจิตลบของเราไปทั้งหมด 900 หน่วยสำหรับค่าพลังจิตลบสามารถดูได้ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็วงกลมแดงๆไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะนี่เลยคือค่าพลังจิตลบนั่นเอง ส่วนรายละเอียดในการโจมตีเนี่ยเขาก็จะบอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะทำการ ulti เป็นรูปไม้กางเขนนะครับซึ่งจะ combo ต่อเนื่อง 4 ครั้ง damage ที่เขาทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ 200%และภายใน 2 turn แรกของการต่อสู้จะมีโอกาส 100%ที่จะทำการสุ่ม stun ฝ่ายฝั่งศัตรูทั้งหมด 2 ตัวละครภายในจำนวน 1 รอบ และภายในส่วนวงเล็บตรงนี้ที่เขาเพิ่มเติมมาใหม่ ซึ่งคาดว่าในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็น่าจะเอาเข้ามาเหมือนกันนะสำหรับสถานะใหม่อันนี้ที่มันเพิ่มเข้ามา ความสามารถของเขานั่นก็คือมันสามารถเจาะเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่มันป้องกันสถานะ stun ได้ ยกตัวอย่างเจ้าตัวกระบองเหล็กร่างที่ 2 หรือกระบองเหล็ก SSR บวกมันจะมี passive ของเขาที่สามารถป้องกัน stun ฝั่งศัตรูได้จำนวน 2 รอบภายในแถวเดียวกับตัวละครของมัน ซึ่งการป้องกันเนี่ยจะคิดเป็น 100%เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไอ้เจ้าตัวเกลวินมันไปเจอกระบองเหล็กร่าง 2 เมื่อไหร่เนี่ยตัวละครตัวนี้มันจะตก meta ทันที แต่ณปัจจุบันตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์จีนก็ได้ทำการปรับมาใหม่นะ ซึ่งมันจะมีโอกาส 50%ที่มันยังสามารถ stun ฝั่งศัตรูได้นั่นเองนะฮะก็สำหรับสถานะที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยเจ้าตัวทัตสึมากิร่างที่ 2 ในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็มีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวละครเกลวินถ้ามันเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็คาดว่าน่าจะมีเอฟเฟกต์นี้ติดตัวมาด้วย ส่วนรายละเอียดในเรื่องของการ stun ก็อย่างที่พูดไปเลยนะครับว่ามันจะ stun แบบ 100%ภายใน 2 turn แรกเท่านั้น หลังจาก 2 turn แรกเป็นต้นไปอย่างเช่น turn ที่ 3 turn ที่ 4 เวลามัน ulti ไปแล้วเนี่ยฝั่งศัตรูจะไม่ทำการติด stun อย่างแน่นอน 100%แต่จะโดน damage เหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือ 200%นั่นเอง และสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของสกิล passive ติดตัว ซึ่งเจ้าตัวละครเกลวินเนี่ยมันจะทำการลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลงไปเลย 40%และหลังจากที่ตัวละครฝั่งเราทำการโจมตีฝั่งตรงข้าม หรือฝั่งตรงข้ามทำการโจมตีสวนกลับมาฝั่งเรา เจ้าตัวละครเกลวินก็จะทำการไล่โจมตีสวนกลับไปยังฝั่งศัตรูที่มี damage เยอะที่สุดจำนวน 3 ครั้งต่อ 1 รอบด้วย damage 80%ซึ่งสกิล passive ของเขาเนี่ยสามารถ combo กับการโจมตีปกติได้นะ เพราะว่าการโจมตีปกติของเจ้าตัวเกลวินเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูนั้นติดกระดูกหักสีเหลือง และถ้าหากฝั่งศัตรูมันโดนโจมตีเนี่ย damage มันก็จะโดนเพิ่มเติมไปอีก 155%ถ้าเราเอามาบวกกับการไล่โจมตี 80%เนี่ย damage ฝั่งตรงข้ามที่โดนเราไล่โจมตีไปจะอยู่ที่ 235%เลยนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรสำหรับการไล่โจมตี ถ้าให้เทียบกับเจ้าตัวกาโร่เนี่ย damage มันก็พอๆกันเลยในเรื่องการไล่โจมตี แต่ถ้าหากมา combo กับไอ้พวกกระดูกหักสีเหลืองเนี่ยเกลวินได้เปรียบแน่นอน 100%โดยรวมตัวละครตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีและดีมากๆ เพราะฉะนั้นสายฟรีหรือสายเติมเนี่ยไม่ควรพลาดตัวละครตัวนี้อย่างเด็ดขาด ใครที่มีตั๋วดำดองไว้อยู่ 180 ใบเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยจะตกไปอยู่กับทีมของท่านอย่างแน่นอน 100%และก็ส่วนพวกอุปกรณ์ในการใส่เนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับว่าถ้าใครมีชุดเดรสมีพลังโจมตีบวก
Okay.
speed เนี่ยให้หามาใส่แบบเป็นเซตเพราะว่ามันจะมีโอกาสอีก 50% ที่มันจะส่งผลสถานะต่างๆที่ติดกับฝั่งศัตรูเนี่ยไปยังในแถวหลังอีก1ตัวนะครับถ้าสมมุติเรา stun ฝั่งศัตรูไปได้2ตัวและไอชุดเดรสมันทำงานเนี่ยคือฝั่งศัตรูมันก็จะโดน stun ไปทั้งหมด3ตัวละครและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นสำหรับอาวุธอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวของเขาเนี่ยถ้าหากเราอัปเกรดมา damage จากเดิม 200% มันก็จะเพิ่มเติมมาเป็น 260 ส่วนการติด stun เนี่ยจะอยู่ที่2รอบเหมือนเดิมแต่จำนวนศัตรูที่จะโดน stun จะเพิ่มขึ้นมาอีก1ตัวนั่นก็คือ3ตัวละครใน1รอบและก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เลยว่าถ้าไอ้เจ้าตัวเกลวินมันมีชุดเดรสเมื่อไหร่หรือเพื่อนในทีมมีชุดเดรสก็ตามเนี่ยเจ้าตัวละครตัวนี้มันจะสามารถ stun ฝั่งศัตรูได้ทั้งหมด4ตัวละครใน1เกมเลยนะเอาเป็นว่าใครที่มีอุปกรณ์ชุดเซตต่างๆพร้อมและมีอาวุธอุปกรณ์3ดาวเข้าไปเนี่ยตัวละครตัวนี้มันจะเก่งและโกงขึ้นกว่าเดิมมากถึงมากที่สุดและอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครตัวนี้เนี่ยมันติด meta ได้ยาวๆอีกด้วยเพราะถ้าหากเราดูจากตารางณปัจจุบันตอนนี้เจ้าตัวเกลวินมันจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยตอนวันที่1เดือนมกราส่วนเจ้าตัวเฮลไฟเฟรมเนี่ยคาดว่าน่าจะลง support เพราะฉะนั้นเราข้ามไปก่อนเนาะหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กร่าง
Okay.
SSR บวกซึ่งตัวละครตัวนี้จะอยู่ในสายเทคนิคสามารถนำมาเล่นคู่กับเกลวินได้ตัวต่อไปก็จะเป็นบาคุซันคาดว่าน่าจะแจกในเซิร์ฟเวอร์ไทยเช่นเดียวกันภายในเดือนมีนาคมหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์ตัวละครต่อมาก็จะเป็นโบรอส SSR บวกซึ่งตัวละครตัวนี้จะไม่มีการป้องกัน stun นะต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวด้วง SSR บวกสำหรับด้วงเนี่ยก็ไม่มีการแก้ทางเจ้าตัวเกลวินเหมือนกันซึ่งถ้าเอาเข้าจริงเจ้าตัวด้วงก็มาเล่นคู่กับเกลวินได้แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่เอาไว้แก้ทางเกลวินเลยนั่นก็คือกระบองเหล็ก SSR บวกสำหรับตัวละครตัวนี้ต่อให้มันเข้ามาเนี่ยมันก็ยังสามารถเล่นคู่กับเกลวินได้นะเพราะว่าเจ้าตัวเกลวินเนี่ยมันมีสถานะมาใหม่นั่นก็คือการเจาะเอฟเฟกต์การป้องกันสถานะ stun ต่างๆไป 50% เพราะฉะนั้นถ้าเรานับโดยรวมทั้งหมดเนี่ยไอ้เจ้าตัวเกลวินมันก็จะเล่นอยู่ใน meta ได้ทั้งหมดประมาณ 4-5 เดือนเผลอๆอาจจะอยู่ได้จนถึงณปัจจุบันตอนนี้เลยก็เป็นได้เพราะว่า core หลักของทีมเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวเกริวกันชูปถ้าหากตัวละครตัวนี้มันโดน stun ไปเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันก็จะไม่มีการโจมตีสวนกลับเรามาทันทีอย่างที่ทราบกันดีว่า core เกริวกันชูปมันเป็น core โล่อมตะซึ่งจะสามารถติดได้ทั้งหมด2ครั้งภายใน1เกมแต่ถ้าเกิดอัพ skill core มาเป็นเลเวล4มันก็จะมีโล่อมตะอยู่ทั้งหมด3ครั้งหากเราเอาเจ้าตัวเกลวินมา stun ปิดผนึกฝั่งตรงข้ามไปที่มี core เกริวเนี่ยมันก็จะทำให้รูปแบบการเล่นของเราเนี่ยยื้อเวลาได้ดีอยู่พอสมควรจนฝั่งตรงข้ามอาจจะไม่มีโล่อมตะเลยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ตัวละครตัวนี้ผมมองว่ายังไงยังไงก็ต้องมีไว้ในทีมอย่างแน่นอนถ้าใครไม่มีเนี่ยคาดว่าน่าจะเล่นยากมากๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง PVP หรือ dungeon ต่างๆที่เรานั้นสามารถไปเจอกับผู้เล่นของคนอื่นๆได้เอาเป็นว่าวันที่1มกราคมนี้ใครคิดจะเปิดก็ขอให้ดวงดีแล้วก็ดวงจงสถิตอยู่กับท่านก็แล้วกันนะเพราะส่วนตัวผมเองก็กะว่าจะเปิดเช่นเดียวกันและน่าจะอัพเป็น5ดาวเหลือง5ดาวม่วงด้วยอย่างที่รู้ๆว่าตัวละครใหม่ๆพักหลังๆมาเนี่ยเจ้าตัวอุปกรณ์เนี่ยมันก็จะตามมาแบบติดๆอย่างเช่นเจ้าตัวเกวินเข้ามาประมาณ7วันอุปกรณ์ก็จะมาในวันที่8หรือวันที่9เป็นต้นนะส่วนความสามารถในการอัปเกรดเป็น5ดาวเหลืองอันนี้ผมเองก็ลืมพูดไปเลยนั่นก็คือมันจะทำการลด damage ที่ไม่ใช่ critical ลงไปเลย 50% จากเดิมคือ40และ damage ของการไล่โจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ 100%โจมตีได้สูงสุดคือ 4 ครั้งต่อ 1 รอบ หากเราอัปเกรดมาเป็น 5 ดาวม่วงก็ลด damage ที่ไม่ใช่ cri ไปเลย 50%แต่ damage ของการไล่โจมตีจะอยู่ที่ 120 ส่วนการไล่โจมตีหรือจำนวนครั้งที่ไล่โจมตีได้เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 5 ครั้งต่อ 1 รอบเลยนะ บอกเลยว่าโคตรของโคตรดีครับคุณผู้ชม เพราะว่า damage จากปกติที่เป็น 5 ดาวม่วงเนี่ยจะอยู่ที่ 120 เอาไปบวกกับ damage ที่เป็นกระดูกหักสีเหลืองจะอยู่ที่ 275%เลยนะ และแม่งโจมตีได้ 5 ครั้งด้วย บอกเลยว่าตัวละคร damage สูงสุดของฝั่งตรงข้ามเนี่ยหายไปไวอย่างแน่นอนครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเจ้าตัวละครเกลวิน ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้อย่างเต็มที่เลย และส่วนเจ้าตัว
Okay.
Atomic SSR บวกเดือนหน้าเจอกันแน่นอน ยังไงก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน